BBS ลายนี้ใส่ออกมาดูสปอร์ตดูโหดดูดัน เป็นที่สุดของตัวล้อจะเป็นรถรุ่นไหน จะเป็นรถทรงไหนก็ดูเข้าไปหมดดูเรียบหรูไปหมดนะฮะตาม นะครับวันนี้เรามาพบกันสำหรับ Toyota Cross เลยนะครับที่การแต่งค่อนข้างที่จะโหดมากๆ และดูเต็มอย่างมากๆเลยนะครับคันนี้ก็จะเป็นตัวล้อ BBS RIS นะครับถือว่าที่สุดแล้ว แพงที่สุดที่ได้เคยติดตั้งมาเลยนะฮะสำหรับ TOYOTA คันนี้นะครับ BBS นะฮะ RIS เป็นตัวล้อที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเป็นล้อฟอสที่น้ำหนักเบามากๆ โทนสีเนี่ยครับหน้าดำนะฮะขอบเป็นขอบเงานะครับฝาโลโก้ BBS เป็นตัวสีแดงนะครับค่อนข้างสวยและดูสเปคยางที่เราเลือกติดตั้งนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นยางนะฮะ Toyo Proxes Sport ขนาดยาง 245 40 20 นะฮะเห็นแบบนี้แล้วผมมองเลยว่าคันนี้นะฮะค่อนข้างโหดดูเต็มเพราะว่าโช้คเราติดตั้งให้เป็นโช้คของแบรนด์ H.drive เราเลือกการติดตั้งเนี่ยฮะเป็นโช้ค H.drive ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างดีมากๆ แล้วตัวตรงรุ่นสำหรับตัว แล้วก็การขับขี่ถือว่านุ่มนวลนะครับออกมาค่อนข้างดีนะครับออกมาแนวสปอร์ตนะครับอย่าลืมนะท่านใดที่สนใจนะครับอย่าลังเลนะฮะเรามีสินค้าสำหรับ BBS เนี่ยให้ครบเลยจะเป็น BBS RIS หรือจะเป็น BBS LM หรือจะเป็น BBS นะครับ FIR เรามีให้ทุกรุ่นสำหรับ BBS เลยนะครับครบแบบนี้จบแบบนี้อย่าลืมนำรถมาที่ร้านนะครับนะฮะแล้วมาพูดถึงงบประมาณคันนี้นะครับในแพ็กเกจโปรสำหรับล้อ BBS ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 299,000 บาท แต่อันนี้ลูกค้านะฮะอัปเกรดนะฮะอัพยางนั่นเองนะฮะเป็นยาง Toyo Proxes Sport นะครับก็เพิ่มตาม rate ราคาเส้นอยู่ประมาณ 8,500 บาทต่อ 1 เส้น ขนาดยาง 245 40 20 ทั้ง 4 เส้นเลยนะครับ นะฮะแล้วจะมาพูดถึงตัวสเปคล้อหลังกันนะครับส่วนสเปคล้อหลังเนี่ยจะเป็นตัวกว้าง 10 นิ้วนะครับจะมีความที่จะ concave นิดๆนะฮะแล้วก็ลายค่อนข้างที่จะดูแบบก้านวายเป็นเสน่ห์ของสำหรับ BBS ตัว RIS เลยนะครับตัวนี้ท่านใดเห็นแล้วผมว่าเป็นที่สุดของตัวล้อจะเป็นรถรุ่นไหน จะเป็นรถทรงไหนก็ดูเข้าไปหมดดูเรียบหรูไปหมดนะฮะตามสไตล์ตามตัวรถเลยนะครับเพราะว่าล้อ BBS ลายนี้ใส่ออกมาดูสปอร์ตดูโหดดูดันนะฮะตามอารมณ์ของตัวล้อ BBS เลยนะครับยังไงฝาก Subscribe ไลค์แชร์กันให้ด้วยนะฮะสำหรับช่องทาง Kauto Thailand ของเรานะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนมีโอกาสพบกันคลิปต่อไปว่ามีอะไรที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีนะครับ